เฮ้ยเฮ้ยเจ้าของบ้านไม่อยู่ว่ะ ขโมยพัสดุ เฮ้ย ขโมยขโมย ดูดิอันนี้เป็นอะไร โอ้ อะไรเนี่ย หม้ออุ้ย ฉันเอาก็ได้ มามา เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปด้วยเฮ้ย โอ้ย พัสดุเขาเป็นอะไรไหมล่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรโอเค เฮ้ยออกไปเลยออกไป ขอโทษเฮ้ยเฮ้ยออกไป ออกไป เฮ้ย ออกไป เฮ้ย เฮ้ยอย่าให้รู้นะ คนพัสดุฉัน ผมแค่เอาผมแค่ไล่โจรเฉยๆครับมันจะมาขโมยพัสดุลุงครับ ฉันไม่เชื่อ เข้ามาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยแค่นี้ต้องชำระ เฮ้ย ว้ายแกโดน ฉันไม่พูดใหม่อีกที ฮ่าฮ่าแกนี่มันโดนเฮ้ยว้าย เฮ้ย แกพูดอะไรเมื่อกี้ แกพูดอะไรเออ เออเออ เออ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  ขอใจเย็น ขอตัวครับพี่ อย่างมาห้าวด้วยเออ เออ เออผมขอโทษขอโทษหนูที่ตั้งใจ เออ อย่างไม่มีทีหลังอ่ะ เฮ้ยไอ้บื้อ ยังพามาแก้แค้น เรื่องอะไรวะ นั่นอ่ะ อ๋อ คืออะไรวะ คือฉัน มันมีโจรอ่ะ มันจะมาโค มันจะมาขโมยพัสดุ แล้วฉันจะไปคุยแล้วฉันไปช่วยลุง แต่ลุงมากล่าว ว่าฉันว่าฉันเป็นโจร อ๋ออย่างนี้นี่เองป้าไปแจ้งเขางั้น เดี๋ยวฉันวิ่งไปกดกิ่งนะ โอเค แป๊บนึงนะปื๊ด ได้เลย เฮ้ยวิ่ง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  เฮ้ยอะไรวะ เออก็ไม่มีนี่ไปละ เฮ้ย หายไปยังอ่ะ มันหายไปแล้ว ดูดิ เออมันหายไปแล้วไปแกล้งไหมแกล้งไหม ต้องใช้ไปเปิด ได้ได้ได้ อุ้ยมันจะโดนไหม เฮ้ยวิ่ง อุ้ย ใครมันกดกิ่งเนี่ยอย่าให้รู้นะ เฮ้ย อย่าให้รู้นะใครมันกดกิ่งอ่ะ พอละ อย่าให้รู้นะ เฮ้ย ไอ้ปืนรอบนี้รอดปะ
เหรอวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขยับเข้าไปอีกนะ
เออได้ได้ได้
แป๊บนึงไปกดกิ่งอ่ะ เฮ้ยเอาอันนี้ไปด้วย เออนี่นี่ ไปขยับไปอีก เออ เฮ้ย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  เฮ้ย ใครมันกดกิ่งเนี่ย เรามาคันเลยนะเว้ย
เออสมชาย ฉันมีอะไรบอก
อะไรอ่ะ เฮ้ย ลาก่อนสมชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ เฮ้ยแกมานี่